โลโล <coughs> สวัสดีคุณปิ้นด้วยฮะ เหมือนมีปัญหานิดหน่อย พยายามขึ้นใน อ่า Twitch แต่เหมือนไม่ติด ทำไมวะ เป็นอะไรสักอย่าง มันไม่ยอมขึ้นใน Twitch ให้ สักครู่นะ อืม แล้วทำไม Twitch ถึงไม่ติดล่ะ อะไรสดฉันไปโผล่ไหนแล้วเนี่ยทีนี้ อันนี้ใช่ไหม อ่ะ กดผิด ไม่ขึ้นทวิตนี้ก็ยุ่งอะเด็กมันจะไออะไรวะ มันก็ขึ้นแค่ใน YouTube อย่างเดียว แย่ว่ะ นี้ฟาร์มไรว่าจะว่าจะเก็บตกไออิดาอิตะคุรุน่าฮะ แต่ตอนนี้ผมน่าจะต้องต่อยกับ Twitch ก่อน เหมือนแม่งไม่ติดอะ มันขึ้น connecting นะ แต่ว่าไม่ติด setting data เอาไอ enable เลยเนี่ย ทำไมไม่ติดล่ะ มันก็ที่เดิม แต่ไม่ให้เหรอ กำลังส่งข้อมูลแต่ไม่ติด อะไรของมันวะเนี่ย <coughs> ทำไมอ่ะ ทวิตเน่าเหรอ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ What edit อืม แต่ใน Twitch มันก็ยังเปิดได้ปกตินะ แต่ว่ามันส่งสัญญาณไม่ไปอ่ะ อันนี้ผมส่งผ่าน Restream ไม่ติด ไม่ติดเลย สวัสดีคุณอัครวิทย์ด้วยฮะ ทำไงล่ะทีนี้ นั่นสิ ผมพยายามหาวิธีอยู่ เมื่อกี้ผม logout ไอ้ Twitch แล้วก็เข้าใหม่แล้วก็ไม่ติดเหมือนกัน ไม่รู้ทำไม อ่า ไม่เข้าใจแฮะ มันควรจะได้อ่ะ เหมือนทวิตเน่าเหรอ แต่คนอื่นก็ไลฟ์ได้นะ แต่ของผมกดขึ้นไลฟ์สองรอบมันไม่ขึ้น Twitch ให้ผม เออสึก สักครู่นะ ขอต่อยกับแม่งแป๊บนึง ถ้ามันเข้าไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้สิเนี่ย อืม ปิดเปิดใหม่ก็ไม่ติด ใน YouTube ปกติไหมฮะ ลื่นปกติปะมีกระตุกอะไรไหม สัญญาณเน็ตเหรอ เกี่ยวไหมวะ มันไม่ควรนะ หลังบ้าน Restream แม่งขึ้น connecting ตลอดเวลาเลยใน Twitch อะ ไม่มี โอเค ขอบคุณครับ อืม อะไรของมึงวะเนี่ย อยู่ดีๆก็มีเรื่อง ให้มีปัญหาเพิ่มเติม เพื่ออะไร สี่สิบ อยู่ปกติอะฮะ ผมครับ YouTube น่าจะปกติ แต่ตอนทวิตแม่งเน่าไปละ ระเบิด อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เปิดไม่ติด
I want to paint on myself.
ทำไปแล้ว สองอันเพิ่มหนึ่ง ลงอพอลโลก่อนแล้วกัน
Operator, incoming transmission. It's from Fortuna.
เปิดเพลงไปด้วยแล้วกันนะ
And you can pull the shinies out. Trick is, you've got to wait to open. Something happens to the conjure before you can pull the goods. You don't get the goods. Ever.
แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งผมขึ้นแท็กไว้ด้วยดีกว่าว่า Twitch เน่าเผื่อคนผ่านไปผ่านมาจะได้รู้เนาะ <coughs> มันควรจะไลฟ์ได้แต่มันไลฟ์ไม่ได้
First key.
สวัสดีมนุษย์คนดูที่เข้าใหม่แล้วผม
Right.
ยินดีต้อนรับนะฮะ
Find the magic conduit.
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครอยากเล่นด้วยกันบอกได้ผมตียังว่างนะ นี่มาฟาร์มกระหล่ำเอซิต่อ น่าจะได้ใช้อีก เยอะเลย
Hear that beeping?
กระหล่ำเอ ซิ
Demo unit's on its way.
ลูกปัญหา อุ้ย ลืม
Demo unit incoming. Don't let them near the conduit.
ทวิต หึ ติดแล้วเหรอแป๊บนึงนะ ก็ไม่นี่หว่าตอนเนี้ย อ๋อนี้ใน YouTube โอเคกูรอเนี้ย จริงด้วย อ่า ไอ้ที่ผมแชร์ไปก่อนหน้านี้มันเป็นลิงก์ YouTube อันแรกที่ขึ้นไลฟ์ อันนี้มันอันที่สอง เดี๋ยวไปเปลี่ยนลิงก์ก่อนสักครู่นะ ทางนี้อยู่ทางนู้นหว่า
Care to live up to your reputation
ทีแปด ทีแปดไม่ได้ใช้
and try again?
หรือเปล่านะ เออโฟเทียไม่ได้ใช้ อืม
Wakey, wakey, here we go. Next burst, same as the first. Mind you don't get flanked. Demo unit coming in fast. That thing blows and you can kiss the conduit goodbye.
ทางไหนแน่เนี่ย ตีมั่ว สวัสดีมนุษย์คนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครอยากเล่นด้วยกันบอกได้ผมที่ยังว่างนะ
Demo unit's looking to depart this mortal coil and take you with it. Keep it clear of that conduit.
หรือว่าต้องลองไลฟ์แบบไม่มี restream ดูจะดีกว่านะ ยิง stream ตรงเข้าอ่า Twitch ไปเลยอ่ะ แต่ถ้าทำอย่างนั้น YouTube น่าจะไม่ติด วายสองเหรอ
Conduit's about to reset.
ลูกไหนวะ
Feeling lucky?
แกลเลอรี่ อีกแล้วเหรอ จำได้มีแค่ วาย หนึ่งนี่นะ น่าจะเป็นลูกใหม่ ลูกใหม่ตัวเดิม คอมเพรสซ่ากับยาเลรี่ในลูกเดียว โอเค รู้เรื่อง
Safety's off. We kick the clown car. Here we go.
เสียงอะไรเบาไปดังไปยังไงบอกได้นะฮะ จะได้ปรับให้นะ YouTube น่าจะมีดีเลย์นิดนึงแหละ
More of the old ultra-violence. Keep your back to the objective, old mate. Lock it down till she pops.
ทุ่มทุ่มครึ่งไป
อืม อืมเจอจริง มีปัญหาคุณรู้น่ะ
เกิดอะไรขึ้น
Twitch มันขึ้นไม่ได้ ไม่รู้ทำไม
อืมมันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
มัน มันไม่ มันไม่ปล่อยสัญญาณไป มัน มันเหมือนมันพยายามจะยิงสัญญาณไป แต่มันไม่ติดอะไอใน ใน Restream อะปกติหลังบ้านมันจะขึ้นแบบสองข้างเป็นสตรีมมิ่งใช่ปะล่ะ
อ่า
อืม แต่มันไม่ติด ก็คือไม่มี ไม่มีใน Twitch มันไม่ขึ้นไลฟ์สดเห็นไหมล่ะ มันขึ้นแค่ใน YouTube อะตอนเนี้ย
ก็คือตอนนี้ไลฟ์อยู่ YouTube ฝั่งเดียวใช่ไหม
อืม แต่ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ปิดของ Twitch นะ แต่มันยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย ก็ปล่อยไปงั้นอะยังไม่ติด มันขึ้นสตรีมมิ่งแต่ไม่ติด แทบจะตลอดเวลาเลย แต่ login เข้าใน Twitch ก็ยังได้อยู่ปกติ แต่ไม่ขึ้น
ทวิตยังอยู่ปกติอยู่น่าจะมีปัญหาที่ โอ บี เอส แล้วงั้น
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีปัญหาที่ โอ บี เอส ไหม เพราะว่าเห็นคนอื่นก็ไอ้นี่ได้นะ เห็นคนอื่นยังไลฟ์กันอยู่ได้อะเออ
ปกติเหรอ
น่ะเต็ม Twitch เลยก็ยังไลฟ์กันได้ใช่ปะล่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ โอ บี เอส หรือว่า Streamlabs ใช่ปะล่ะ หรือว่าอาจจะเป็นที่ไอตัว Restream มันมันไม่ มันไม่ยิงสัญญาณให้ก็ไม่รู้ เพราะตอนเนี้ยมันเป็นการแบบยิงสัญญาณเข้า Restream แล้วค่อยกระจายออกสองข้าง get ปะ
อ๋อไลฟ์สองทางเออว่ะ
อ่ามันเป็นไลฟ์สองทางใช่ มันไม่ มันไม่ใช่ทางใดทางหนึ่งอ่ะ แบบ ถ้าสมมุติแบบเราเอา key stream ของ Twitch มาใส่เฉยๆอาจจะติดก็ได้ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน เหมือนตอนเนี้ย Restream ที่จะกระจายสัญญาณให้ผมอ่ะ มันไม่ติดอ่ะ มันยิงไม่เจออ่ะประมาณนั้น
เป็น เป็นที่ Restream หรือเปล่าวะ
อาจจะนะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าควรจะลงไลฟ์ใน
อืม
YouTube แล้วก็ลองยิงสัญญาณโดยตรงไปที่ Twitch ดูดีไหม
ลองดูก่อนไหมล่ะก็ไม่เสียหายอะไรนะ
อือฮึ อย่างนั้นก็ได้ แป๊บนึงนะ ถ้าอย่างนั้นจะกลายเป็นว่า ถ้ามันติดก็น่าจะกลายเป็นว่าไปไลฟ์ใน Twitch อย่างเดียวเลยได้มั้ง
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
เราอยากไลฟ์ที่ไหนล่ะอยากจะไลฟ์ทวิตหรือว่า
อยากไลฟ์สองที่ไง
YouTube อะ
<laughs> อยากไลฟ์สองที่ไง
แต่ตอนนี้มันมีปัญหาดิ
เออ นั่นน่ะเด็
มันก็ต้องเลือกนะ
คนใน YouTube รบกวนนิดนึงฮะ กระโดดไป Twitch กันหน่อยนะ ถ้ามันติดอะนะ แต่ถ้าไม่ติดก็เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะอยู่ YouTube แหละ เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะ test ก่อน test ก่อน มีปัญหานิดนึงนะฮะ
ทดลองวิทยาศาสตร์